สวัสดีครับท่านสมาชิก ทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องของการส่งไฟล์ มิดี้ เข้าทางช่องแชทนะครับใน Facebook แล้วไม่สามารถที่จะโหลดได้นะครับ สังเกตว่ามันจะขึ้นลักษณะว่าเป็น ศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้คือเวอร์ชันใหม่หลังจากที่ Facebook มีการอัปเดตเวอร์ชันขึ้นมานะครับ ไฟล์ที่เราจะโหลดได้ปกติ สอง ไฟล์ก็คือไฟล์ Cursor กับ Lyric นะครับ อันนี้จะโหลดได้ปกตินะครับ ก็คลิกขึ้นมาแล้วมันก็จะให้เราดาวน์โหลด นะครับ ยังปกติ ส่วนไฟล์ มิดี้ เราจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้เลย คลิกยังไงมันก็ไม่ขึ้นให้เราเห็นว่าเป็นไฟล์ มิดี้ นะครับ เป็นไฟล์ มิดี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ก็เป็นงานงานงอกครับ ก็เลย งมๆดูครับ ก็มีการต้องไปตั้งค่านะครับ ก็ไปตั้งค่า ตั้งค่าไทม์ไลน์ของเรานะครับ โดยเข้าไปที่ข้อมูลบน Facebook ของเรานะครับ ไปคลิกที่ดาวน์โหลดข้อมูลของเรานะครับ มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ แล้วเราไปเลือกสุดท้ายการบันทึกเสียงและก็การถอดเสียงนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ เราไปติ๊กมันออกนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าติ๊กออกแล้ว นะครับ พอติ๊กออกตรงนี้เราจะเห็นไฟล์ ไฟล์ มิดี้ ขึ้นมานะครับ คือถ้าเราออกหน้าอย่างนี้นะครับ ค่าตัวนี้ก็ยังจะเป็นค่าเดิมนะครับ ต้องเข้ามา สังเกตนะฮะ เราออกจากหน้าตรงนี้มันจะเป็นค่าเดิมที่เราจะไม่สามารถเห็นไฟล์ มิดี้ ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงที่เราแก้ไขค่าของการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราต้องติ๊กเครื่องหมายตรงนี้ออก แล้วก็มาเข้าที่ช่องข้อความของเรา นะครับ ติ๊กออก นะครับ แล้วก็มาเข้าที่ข้อความของเราปกติ นะครับ สังเกตดูนะครับ นะครับ มันจะขึ้นนะครับ ให้เราเห็นนะครับ ทีนี้ เป็นไฟล์มิดนะครับ พอขึ้นอย่างนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ปกติเหมือนเวอร์ชันก่อนๆนะครับ โหลดได้ปกติเหมือนเวอร์ชันก่อนนะครับ พอเราออกจากหน้าตรงนี้ปั๊บนะครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนนะครับเนี่ย เราจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้ นะครับ สังเกตนะครับ มันจะคืนค่าเดิม เพราะฉะนั้นแล้วนี่ นะครับ ทุกครั้งที่เราจะดาวน์โหลดไฟล์ ในช่องข้อความตรงนี้ เราต้องไปตั้งค่าข้อมูลบน Facebook ของเราทุกครั้ง นะครับ โดยการเลื่อนไปที่การบันทึกเสียงและก็การถอดเสียงนะครับ ที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ออก นะครับ เราถึงจะสามารถดาวน์โหลดได้เป็นปกตินะครับ ครับ อันนี้ก็คือเป็นปกตินะครับ ทุกครั้งนะครับ ค่าตรงนี้นะครับ จะต้องเปิดไว้นะครับ ช่วงที่เราดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราค่อยปิดกลับคืนค่าของหน้าปกตินะครับ แล้วก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่การตั้งค่าและไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็ข้อมูลบน Facebook ของเรา นะครับ แล้วก็ไปที่การดาวน์โหลดข้อมูลของเรานะครับ แล้วไปเลือกตัวสุดท้าย นะครับ ก็คือการบันทึกเสียงและการถอดเสียงนะครับ ที่เครื่องหมายถูกออกนะครับ ติ๊กออกปั๊บนะครับ ค่าตัวนี้มันก็จะเป็นค่าปกติเหมือนเวอร์ชันก่อนๆ แล้วเราก็จะดาวน์โหลดได้เป็นปกตินะครับ คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับผม